สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เรามาถึงครัวคุณสาหร่าย ตี 1:30นะครับ นี่คือ <laughs> นี่คือครัวคุณสาหร่ายยามค่ำ ตี 1:30นะครับ เราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลย ครับ รถก็ไปแวะให้ พักเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำเยอะมากนะเป็นห้องน้ำหญิงเยอะมากเลย นะ ส่วนห้องน้ำชายก็ มีอยู่หน่อยหนึ่ง นะ1 ใน 4อันนี้เป็นห้องปัสสาวะชาย อยู่ด้านหลังนะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีห้องละหมาดห้อง VIP เดี๋ยวไปดูว่าของ ครัวคุณสาหร่ายเนี่ยเป็นของฝากเยอะแยะ นะฮะเยอะมากเลย นะเยอะมากเลยเดินผ่านให้ชมเลยนะครับ นะหน้าห้องน้ำเนี่ยนอกจากเป็นของฝากแล้วยังพวกมีหมอนรองคอเยอะแยะมากมาย มีห้องละหมาดห้องน้ำแถบนู้นอีกนะครับมีห้อง VIP นะนี่คือด้านหน้า อันนี้คือช่วง ตี 1:30นะครับยามค่ำคืนครัวคุณสาหร่ายนี่24 ชั่วโมงจริงๆนะ ฮะ คราวที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเช้า 7 โมงเช้า ช่วงนี้เป็นช่วงกลางดึกเลย นะของฝากเยอะมากเลย นะครับ เยอะมากเลยเยอะมากเลยข้างในนู้นนะ ครับมีจุดชำระเงินอยู่ที่นี่ ของฝากเยอะมากเลยแล้วก็โซนอาหารการกิน ให้เยอะเลย นะครับ นะครับนี่เยอะมากเลยนะครับ นะฮะ ไข่เจียว ด้านนู้นก็จะมีห้องน้ำอีกนะครับนู่น ห้องน้ำมี2ฟากเลยนะครับเหนือใต้นะครับ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนใครที่เดินทาง ผ่านลงใต้นะครับช่วงกลางค่ำกลางคืนนะฮะ ก็ มาแวะได้ครับมีข้าวต้ม Plaa ตอนนี้เรามาทานข้าวต้ม Plaa นี่ครับคราวที่แล้วเรามาแวะทานตอน 7 โมงเช้าแต่นี่เที่ยงตี 1:30เนี่ยยังไม่หิวเลย นะครับ รถทัวร์จอดกันเป็นตับเลยนะครับ เยอะมากเลย นะฮะรถทัวร์ทั้งรถทัวร์ประจำทางแล้วก็รถทัวร์ท่องเที่ยว นะฮะ ที่ครัวคุณสาหร่ายช่วงชุมพรนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ยามค่ำนะครับ